สวัสดีจ้าพี่น้อง
ก็ไปลงอย่างนี้แหละ
ต่างว่า
เหลือไว้
เบิ่งหน้าเราปิ้ง
อีกปลาสะทง
ปิ้งปลาโอ้ย
ต่างว่า
อะไรล่ะ
ลืมหมุนหัวกล้อง หุ่นยากับปดปลา
พดกะแล้วแล้วแล้วล่ะ
ใกล้แล้วแล้ว
เดี๋ยวอยู่สี่ห้าตัว
อ่ะ ไหนยาวไปไหมถ้าไปแม่ไปเบิ่งกัน นี่
เดี๋ยวมันแห้งคาเจมองกันนะ สัญญาว่าปลดปล่อยกับแค่ปลดตอนเที่ยงบ่ายพอดีค่ำพอดี
บายพอดีแล้ว อันนี้ อันนี้ตัดหัวไว้ทอด เพราะว่ามันตัวน้อยพี่น้อง ตัวใหญ่กะ ตากแห้ง
มองมองน้อยปลามองน้อย
มองน้อย ลงไปเบิ่งอ่ะ
ทำงานมึงต่ออีกมึงกินข้าวแล้วเนี่ยแบกกล้วยไปปลูกให้เลย
ใช่ก็ยังบ่แล้วอยู่
ก็อืดล้านเด้แม่
ใช่ก็อีกข่อยเลย
เจ้าแบกเจ้าแบกไปใส่เบิดระบาใส่ที่หักกอก
ราคาถ้าเขาปลดนี่แล้วนะ
ยัง
โอ้แล้วแล้วปู
นี่พี่น้อง
นี่กันอยู่นี่บอกกล้วยอีนี่บอก
เออก็อีก
ตำบักตอง
แล้วก็ใส่ไปใส่มันเต็มก่อน
แซ่บๆโอ้ยแดดสุดยอด สุดยอดแดด
แตกแตกแตกบอกมันแตก
โดนแดด
ไปแบกก็บ่ได้อีกแล้วเดินนักเจ้าของกับบ่แห้งเลยนวดเข้าอีกแล้ว
แล้วกลัวพายุเข้าอีกพายุเท่าไหร่นะเกลียดเพราะว่าแตกมาอีกรอบหนึ่ง
ไปจะพาไปเบิ่ง
ฝนนะผมว่านะจริงเท็จยังไงไม่รู้ เอาพี่เถิดขาด
ร้านเป็นสี่ลงไว้
มันก็ไม่เท่ากันเลย ก็ไม่เท่ากัน
ร้านเทิงร้านเทิงมันจะตีสองอีก
เขา step ระบบพอเข้าใจอยู่ แต่ตั้งแต่ตรงเนี้ยพี่เห็นไหมตั้งแต่ตรงนี้นะ
อืม
ตั้งแต่เสาต้นเนี้ย
อืม
มองไปหาเสาต้นหลัง
เดี๋ยว อันใส่ค้านทึงไว้ก่อนแล้วก็จังใส่สันสี
ใช่ ถ้ามีคานบนแล้วมันก็ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่หรอก พูดถึงนะ
มันก็จะยึดกันไว้ข้างบนข้างล่าง
ใช่ใช่
ยาวเลย
ไอ้ไอ้เนี่ยที่มันพังเนี่ย เพราะมันไม่มีคานบน
ใช่ แล้วเหมือนไอ้ข้างล่างมัน
ใจห้อนพ่นดิ
ใช่
ข้างล่างมันหักเนาะ แล้วเหมือนแบบมันโยกได้ไงข้างบน
ก็จะว่าแล้วแก
เหมือนตัวนั้นอะเหมือนที่เราไปเดินเอ่อไปดูม
รับนะ
แก
รับแล้วใส่มันก็บ่ได้คักเด้รับ
พี่เธอแกคนเดียวไงแกก็ยังว่าอะไรมันมันมันเออใช่
ใช่ คนเดียวไม่รู้จะทำอะไรบ้าง แล้วก็ว่าไปอันนี้ แล้วก็ว่าไปเฮ็ดอันนั้นแล้วก็ด้านนี้อยู่
ใช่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 เออต้องเข้าใจแกด้วยแหละแกก็อยากทำให้ดีแหละ
อืม
แต่ว่า ระยะเวลาว่า
ตัวผู้เดียวจักสิไปทางไหนเนี่ย
อืม
เพราะว่าคันพาอันคนไปเฮ็ด
ทำนู่นกะ
ไปเฮ็ดตรงนี้
ใช่
เออค่ะเฮามาเฮ็ดทางนี้ทางนั้นเขาก็ไปบ่เป็นจังซี่อืม
แกไว้ใจไม่ได้
มันก็ต้องแบบค่อยๆไปทีละขั้นตอนนะพี่อ้น
อาจจะช้าหน่อยแต่ว่า ก็จะว่ามันถมสูงวะเนี่ย
ซ่าแน่แต่ก็สิ perfect
ถือว่าโคตรสูงนะเนี่ย
สูงไหม
สูงมาก
สูง
สูงเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะได้เกี่ยไป
เออ ไม่ว่าแล้ว
น่าจะประมาณนั้นหนูว่าพอดีก้มต่ำแต่อันนี้มัน
ตอนเนี้ย
ตรงนี้มันสูง
ตอนเนี้ย มันยังไม่ได้อัดลง ตอนนี้นะ จริง ๆ เนี่ยถมดินเนี่ยเขาถมเขาถมทิ้งไว้สองปีนะพอมันจะแน่น มันยุบหายไปเยอะนะ
แต่แต่อันนี้มันดินเปียกนะ
เปียกก็ช่าง
บอก
มันจะทรุดลงไปอีก อันนี้มันยังไม่โดนอะไรมากมายนะ
แต่ แต่แต่ก่อนนะมันเป็นดินดิน
รับดินซ้ำนี่รับน้ำอีก
เออเดี๋ยวมันโดนน้ำอีกนะ
แต่ก่อน
มันโดนน้ำมันยุบลงไปอีกนะ
แต่ก่อนมันเป็นดินแห้งเนาะมันก็สิยุบลงไปเวลาถึงฝน
แล้วมันจะไม่แน่น ใช่แล้ว ถ้าเกิดสมมติว่าเราทำบ้านอย่างเงี้ย แล้วดินเพิ่งถมอย่างเงี้ยทำบ้านไปเนี่ย มันไม่ค่อยอยู่นะ
แตก
มันไม่ค่อยอยู่มันจะทรุด
อืมคันเป็นบ้านปูนแตก
ใช่ เขาถึงเวลาถมดินเขาถึงตอกเสาเข็มไง แต่คนเราไม่ต้องตอก มันเปลือง
อืมอืม
ทำฐานแพใหญ่ๆเอา อย่างที่พี่เธอเคยทำอะฐานแพใหญ่ๆเมตรห้า
อืมอืม
ทานแค่จังไดพี่อันไหนแนวดึงมาบ่
สิบคูณเมตร หมายถึงตีนเสาบ้านเราเนี่ย เวลาเราขุดเข้าไปใช่ไหม
ตีให้มันกว้างว่ะ
ใช่ ต้องให้มันกว้างไว้
อืม
มันจะได้รับเยอะๆ
เออเออแล้วก็เทปูนเทหยัง
ใช่แล้วเนี่ยเหมือนที่พี่เถิกทำเนี่ย
เออเออเออ
อันนี้มันกว้างนะ มันไม่ได้แคบนะแต่ปกติเขาทำแค่เท่าไหร่ห้าสิบอ่ะ
กว้างสิ
ห้าสิบเนาะเออ
ใหญ่มากอันนี้น่ะ
ไป
ที่ใหญ่เพราะอะไร เพราะว่าดินเราเพิ่งถม
ใช่
ดินเราไม่ได้ถมนาน ถ้าถมนานมันไม่ไม่เท่าไหร่ห้าสิบคูณห้าสิบได้
ฐาน
บ่ปีเดียวให้ปะปีเดียวมึงเนาะ
ฐานว่าไงนั่นไปแล้ว
เออ ถ้าฐานไม่ใหญ่จะไปแล้วนี่แต่เห็นได้เลยเนี่ยตาม
แต่นี่ก็ยังแตกอยู่
ตามเสานะเออ
บ่ใหญ่จังไหนพากันเทปูนอยู่บ่ทันหนึงอันใหญ่นี่
ก็นั่นแหละ มันใหญ่นะมันดี
เทปูนเอารถอะไรเนาะมาอยู่เทรถแกอันหินแกทรายแกปูน
โอ้จะได้
อีกสามมื้อบ่ตกนี่แล้วก็ลงแล้วเลย
เออปัญหาคือบ่อเขาจะขุดวันไหนเท่านั้น
อืมบ่ก็บ่แม่นท่วมบ่ซั่นนึง
โอ้หนักกว่านี้หนักกว่านี้เยอะๆเลย
มันเป็นบ่อ
ใช่ มันเป็นทางแบบดินข้างล่างไงพี่
ดินทราย
เออ
อันนี้มาอยู่ย้อนดินใต้เลยครับ
เที่ยวหนึ่งสองเที่ยว เละทางเละแล้ว
มันสิอยู่บ่ล่ะนี่ใต้นี่
อยู่ ถ้าโดนน้ำบ่อยๆเดี๋ยวก็อยู่
ป้าน้ำนะ
อืม
โอ้ยจู
อยู่อยู่ดอกเพราะว่าหนึ่งมันมีอันนี้แอม
ก็
แต่ถ้าบ่มีแอมนะจังไดก็บ่อยู่
ใช่ ตอนเนี้ยที่มันที่ที่มันซุดก็คือนะ
ถ้าเราเฮ็ดไว้แต่มื้อนั้นน่ะมันอาจจะบ่เกิด
ใช่ ไม่ว่าแล้วตอนเนี้ยน้ำมันเข้าทางนี้ไง
แต่เราบ่บ่ได้เพราะแต่ว่า
เฮาบ่ได้คิดไง
บ่ได้เพราะฝนมันตก
ใช่
เฮาบ่ได้คิดในตรงนั้นนำก็จังว่าแหละคันปัญหาบ่เกิดมันก็บ่รู้เว้ย
อ่ะก็ไม่ว่าแล้ว
ตีไปเสียเงินบ่แม่นหน่อยตี
อืม
ว้ายช่องหนึ่งตีเท่าไหร่เลยนะไม่ต่ำกว่าสามพันนะมั้งช่องหนึ่งค่าปูนเท่าไหร่พี่ว่าค่าแรงไปด้วยนะค่าเหล็กเท่าไหร่
แพงหาแพง
อืม
มื้ออื่นเริ่มเฮ็ดอันเป็นเพียงคานตรง
คันแม่นมัน
ต้องตั้งของอีก
ก็สั่งมื้อนี้ไง
คันแม่นมันแดดมันหยังก็เฮ็ด แดดจั่งซี้คือแดดจั่งซี้เลย
ตอนนี้จักโมงแม่
เมื่อสิบ่ายสองแล้วบ่
โต๊ะสั่งได้
สั่งไปอยู่ดอก
บ่ายครึ่งบ่ายสี่สิบ เหล็กทราย หิน
ไม่ใช่จะสี่นี่แม่
ให้ไอ้พ่อเธอหาหาอันมองไว้ก่อน
หาที่เราเปิดเลยที่สาม
ใส่หินเอาลงมาสร้างมาเอาไปลงใส่ไว้ใส่
คำนวณสิ คูณสิ
เหลียวหม่องลุงกับมันนั่นแหละมันบ่มีเดี๋ยวนี้
ใครรู้
แม่ก่อนเพราะว่าพยากรณ์อากาศกับจุดถูกผู้ใดสิแม่นพยากรณ์
คอยเสื้อจุดทูบ
เสื้อจุดทูบ
พยากรณ์ว่าตอนแรง
พยากรณ์อากาศก็จุดทูบ
นางฟ้าบนเรียกไปเลยเนี่ยขอบคุณ
ถ้าอยากได้เงินงามก็ต้องต้องพระไปทางอื่นแล้ว
เออ ปูแล้วก็สิปะไปทางอื่นแหละ
ถ้า ถ้าเราใจร้อน มันก็จะไม่ได้ของดีเท่านั้นเอง
ลิ้นเลยแต่ว่าจะตกแห้งให้ลิ้นมือได้ไงเลย
ลิ้นคือเมื่อวานนี่ ลิ้นมาจากไหนจากเครื่องเลยอายุไป
ก็อยากให้ลิ้นเลยแล้ว
แล้วก็ขีก็ต้องอ่าหัวหมูสามหัวเหล้าสีสี่กลม
เออโอ้
เลย
สีกลมเลยเหรอ
โอ้ยเจ้าที่แรงจัง
นี่นี่เจ้าที่นั่นน่ะขึ้นด่าแดงๆเจ้าที่นั่น
อันนี้ก็กลมเลยแล้วดูแล้วกลมเลยแล้ว นี่อีกสองกลมเรียบร้อยหมดพอดีสี่กลม
โอ้ย
มันก็ไม่อายแล้ว
เสร็จแล้วนะ กลับแล้วนะ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวแต่งานหน้าบ้านแล้วบัดนี้
ครับ
เดี๋ยวให้ผู้จัดการให้ผู้โอนแล้วเราโอนแล้วเขา
เดี๋ยว เดี๋ยวผู้จัดการด้วยคน
พากลับบ้านด้วยนะ
ได้
ไปส่งไอ้อ้นหน่อยแม่แล้วอย่ากลับแล้ว
ไปส่งแล้วแม่
แล้วคืนหอดภรรยาแล้ว
โอ้กูอยากบายเงินสดกูก็ไม่ได้บายแล้ว มีแต่โอนอย่างเดียว
โอ้ย
ตั้งแต่เป็นไม่ได้จับตอนนี้หายเงียบเงียบเลยนะ
โอ้ยผ่านมาซีเมียอย่างเดียวบ่
เงียบกิ๊บไม่มีไม่มีอีไม่มีอะเลย
แม่จะเกาออกไปรับก่อนจะมีเงินป่ะแม่
กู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 ทำงานกูไม่ได้บายเงินสดเลยเออมึงต้องรอเงินสดไอ้อ้น
ก็
เออ
เกี่ยวแค่นั้นเหมือนกัน
เจ้า พูดแล้วเศร้านะ
ไม่ ได้บายได้บายเฉยๆหรือว่าได้เก็บด้วย
อืมไม่ได้จับ
เอ้ย
ไม่ได้จับเลย
ไม่
ไม่ได้จับ
ไม่ได้บายแค่ตรงนี้พอถึงบ้านก็หายเลย
ได้แค่มองผ่านไปแล้วก็เข้าไปนู่นเลย
เอ้ย
เอามาเอาป้าจะ
เรียบร้อย
ไปแบบ
เอาให้
เออ
เอาแล้ว เออ
เฮ้ยได้จับแล้วเว้ย
อ้นเอาไปร้อยหนึ่งพอไหมเนี่ย
ฮะ
เอ้ย
โอ้โอ้
พยายามต่ำนะนะ
แต่เผ็ดเนาะ
เพชร
บ่เผ็ดบ่แซ่บเลย
ก็บ่เผ็ด บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บบัดนี้
เอาพี่อ้นตำกระท้อน
อืมไม่เอาขี้เกียจเข้าห้องน้ำ
สำหรับพี่น้องสคริปต์นี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมจ้า
คนทำงานไม่ได้รับตังค์คนไม่คนทำไม่.